ซึ่งมีการประกวดธิดาดอยนะคะ โดยสาวงามชนเผ่าเมียนก็ชนะใจกรรมการค่ะ คว้าตำแหน่งธิดาดอยในงานประจำปีและของดีเมืองน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เวทีกลางงานประจำปีของดีเมืองน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยนางประภาบุญหลวงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่านและหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการสื่อมวลชนและประชาชนเป็นจำนวนมาก ร่วมชมและเป็นสักขีพยานในการประกวดธิดาดอย โดยสาวงามที่ได้รับตำแหน่งธิดาดอยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่หมายเลข ยี่สิบเก้า นางสาวนันทการเจียมเชียง ชนเผ่าเมียน ส่วนตำแหน่งรองธิดาดอยอันดับหนึ่งได้แก่นางสาวเกวลินจิตอารี ชนเผ่าขมุ รางวัลขวัญใจสื่อมวลชนได้แก่นางสาวจารุภาแซ่เฮ่อ ชนเผ่ามงค่ะ
สำหรับงานของดีเมืองน่านค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นการส่งเสริมพัฒนาการผลิตภาคเกษตรและผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปของท้องถิ่นและการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นรวมถึงชนเผ่าต่างๆทำให้มีประชาชนนักท่องเที่ยวและผู้สนใจค่ะสามารถเข้ามาเที่ยวงานได้โดยงานนะคะจะมีไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ซึ่งต้องขอให้ผู้เข้าร่วมงานทุกคนค่ะปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดย NBT เชียงใหม่ค่ะได้จัดทีมงานไปสัญจรข่าวภาคเหนือมีการรายงานบรรยากาศของงานด้วยนะคะรวมถึงเข้าไปแนะนำของดีเมืองน่านในรายการข่าวภาคเหนือในวันพรุ่งนี้ เก้า มีนาคมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ